อ่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันใน เอ เอส สอง เช่นเคยนะครับ แต่ว่าเราจะมาสอนวิธีการ setting นะครับ option นะ ให้เกมเราลื่นขึ้นนะครับ โดยคอมที่สเปคอ่าอยู่กลางๆนะครับ เล่นได้เล่นลื่นนะครับ ให้ เอ ฟ พี เอส มันพุ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ วิธีนี้ก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เลยนะว่าเซตภาพยังไงให้มันแบบว่าเล่นลื่นนะครับ ทั้งๆที่คอมเราก็สเปคไม่สูงมากนะ มันมีวิธีนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับผมปรับภาพไว้ที่สุดหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะ ผมจะปรับไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเทียบอ่า เอฟ พี เอส นะว่ามันจะอยู่ประมาณไหนนะ อ่ะ ตอนนี้นะ อันนี้ภาพคือสุดหมดเลยที่ผมตั้งไว้ เดี๋ยวเราจะไป test ที่เซิร์ฟฟาร์มกันนะครับ ฟาร์มพรีเมียม อ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องฟาร์มพรีเมียมนะครับ สุด map เลยนะครับผม แล้วเราจะมาดู เอฟ พี เอส กันว่าวิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับสำหรับการปรับภาพให้มันสวยขึ้นนะ สวยแบบสุดๆเลยนะครับผมนะ จะเป็นยังไง ตอนนี้ เอฟ พี เอส ผมวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ถึง สามร้อย นิดๆนะครับผม ไม่ค่อยแตะ สามร้อย เท่าไหร่นะ ประมาณ ร้อย เออ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วน อ่า Object นะครับ ต้นไม้ เงาต้นไม้ก็ดูสวยนะครับ สวยงาม สมจริง ถือว่าดีเลยนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือ เอฟ พี เอส drop นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปลองปรับ low กันบ้างนะว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ มาต่อกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการปรับให้คุณภาพเกม drop ลงนะครับ หรือว่า low นั่นเองนะฮะสำหรับคอมสเปคต่ำนะครับ ควรปรับแบบผมที่ผมบอกนะ มันจะช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับ จาก เอฟ พี เอส ที่แบบว่าวิ่งอยู่ สามสิบ นะครับ มันอาจจะพุ่งมาประมาณ หกสิบ ก็เป็นได้นะครับผม ช่วยได้เยอะนะวิธีนี้ อ่ะ มาดูตรงนี้เลยครับผม เอส เอ โอ นะครับ ตรงนี้นะ ให้ปรับเป็น off ไปเลยนะครับ ส่วนตัว อ่า ส่วนอื่นนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะฮะ ค่านี้ก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ texture นะครับ ปรับเป็น low ตรงนี้ อ่า อันสองเดี๋ยวปรับตามผมไปเลย low นะครับผม อันนี้ก็ปรับเป็น off นะครับ นะ มัน off ได้นะอันเนี้ย แล้วก็ low ให้หมดเลยนะทุกอัน อ่ะ ตามนี้นะครับผม แล้วก็กด apply โอเค แล้วก็ไปดูหน้าแรกกัน นี่นะฮะ ภาพมันก็จะ drop ลงเยอะมากนะครับ พวกเอฟเฟกต์กราฟิกต่างๆนะครับ ก็จะน้อยลงนะฮะ เงาก็จะไม่มีเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไป map เดิมนะครับ พรีเมียมเซิร์ฟฟาร์มนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องพรีเมียมห้องเดิมนะครับ แล้วก็มาดู เอฟ พี เอส กันนะครับ ว่าตอนเมื่อกี้นะครับ กับภาพสวย เอฟ พี เอส อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ประมาณนั้นนะ ตอนนี้กับภาพแบบกากๆเลยนะ ปรับ low หมดเลย เอฟ พี เอส เราวิ่งอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ วิ่งขึ้นๆลงๆนะครับเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ผมแนะนำให้ปรับทุกคนนะครับสำหรับคอมที่สเปคเราค่อนข้างจะอยู่กลางๆนะครับ แรม สี่ กิก การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ อ่า เจ็ดห้าศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับ มันอาจจะรับกับภาพแบบที่สูงกว่าไม่ไหวนะ เอฟ พี เอส จะ drop นะครับ ผมแนะนำให้ปรับ low ไปดีกว่านะ เล่นลื่น เราไม่ต้องการแบบภาพสวย เอาแบบเล่นมันเล่นได้แค่นั้นพอนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าวิธีที่ผมบอกไปนะครับ อาจจะช่วยให้คนที่ยังไม่รู้นะครับ ได้แก้ปัญหาด้าน เอ ฟ พี เอส ให้เพิ่มมาสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพื่อความลื่นไหลในการเล่นของเราเองนะครับผม หวังว่าจะช่วยหลายๆคนได้นะวิธีนี้นะ ถ้าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับนะ เราจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ช่องเซิร์ฟเวอร์เรานะ ส่วนกิจกรรมนะครับ อย่างที่บอกทุกคลิป ติดตามกันได้ในกลุ่มนะครับ จะมีกิจกรรมให้เล่นเรื่อยๆนะครับ สายฟรีเราไม่อดตายแน่นอนนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บอสทำอะไรกูวะเนี่ย ให้ตายเถอะ โอ้ ให้ตายเถอะบอสทำอะไรเนี่ย โอ้ ไม่นะบอส